เล่โอเล่โอเล่เล่โอเล่มาครับวันนี้ ปิดเพลงก่อนครับวันนี้มา เปิดแพ็ค platinum เดือนธันวาคม ปีสองพันหกครับผมก็นี่ครับได้การ์ดศูนย์หก สามใบสามสิบ top สามสิบสามใบ top ห้าสิบสามใบ top ร้อยสามใบ เอ็กซ์ พี เอส เอส นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ เอ็ม พี ก็ถึงคราวเจ๊งของตัวเองบ้างนะฮะ มา มา ซื้อเลยครับรออะไรไป ตรวจสอบไอเทม โอเคฮะเปิดการ์ดขยะไปก่อนครับ ให้ได้ เอ็กซ์ ไอ มานี่คือ จบเลย <laughs> อ่า โอเคครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืมไปมันมีนี่อยู่ เอส เอส มา เอ็กซ์ ไอ มา World Best มา นี่ไงมาแล้วครับตอเลสศูนย์เก้าอย่างน้อยละ สามแสน โอ้ศูนย์เก้า รวยตายหาเนี่ย ศูนย์เก้าอีกใบหนึ่งทับร้อยด้วย โอเค ได้มาอีกห้าล้าน มา เปิดเอาตอนแรกก่อนครับอเล็กซ์ อควาเลนี่ ริคาโด คาบันโยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับเก้าตัว เดี๋ยวเปิดเต็มไม่ได้เช็คก่อนครับนี่ไงว่าละ แลกเปลี่ยนก่อนฮะ เกือบไปเกือบสะดุดครับถ้าเกิดเดี๋ยวมันสะดุดขึ้นมา โอเคฮะว่างละ มา หนึ่งร้อยก่อนนะ vieira ต้อง เรียงแล้วกัน สักสิบตัวฮะ สิบเอ็ดเลย ขอเถอะ ผมว่าอันนี้นะ ต้องซื้อเยอะๆถึงจะคุ้มอ่ะมันแค่สามใบมัน ดูยากๆอ่ะ แต่ก็เปิดแบบคนจนอย่างผมนะครับกล่องเดียวพอฮะจนๆแปดร้อยบาท มา แอชดีโค เก้าแสน เวียร่าเว้ย มา โอ้โหวานิต้า สองแสน แสงมาหน่อยดิท็อปร้อย มา เอ้ยเค เฮีย เวียร่ามาแล้วเว้ย เฮ้ยท็อปร้อยคุ้มแล้วเนี่ยชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ว่ะเวียร่าแสงม่วงเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย เจ็ดเค มาว่ะคุ้มแล้วไม่ต้องจัดแล้วมา อีกสักตัวมา vieira โอเคโคตรคุ้ม อู้ตอเลสอีกตัว อือหือ โคตรคุ้ม อืม ชิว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  โอ้โห แพ็คเดียวก็คุ้มอ่ะ ฟิลิปลามมาก็ดีครับ นี่ ก็จัดหน่อย จัดหน่อย จัดหน่อย เป็นพิธีครับ สิบเอ็ดตัวเหมือนเดิม หืม ขี้แทบพุ่ง ไอ้เหี้ย ไม่เคยคุ้มขนาดนี้มาก่อน แปดร้อยมันต้องได้แค่หกสิบเอ็ม ใช่ไหม นี่มันร้อยเอ็ม แล้วอ่ะ อือหือ อืม ตอนเล็กอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห โอ้ย ยิ้ม ยิ้มแป้นอ่ะ ทอเดอรี่ ไอ้เหี้ย แม่ง เอาหน่อยดิ เอาให้คุ้มสุดๆดิ มา สี่ล้านเจียรุจิบุฟฟอนนะ ตีบวกหน่อย ตอนเล่นมาสองตัว มา เหี้ย ไม่คิดว่าจะคุ้มขนาดนี้ โอเคฮะ ไม่บวกสามนะ เดี๋ยวเจ๊ง โอ้โห สุดยอดอ่ะ ก็ ขอ เอ้ย พูดไม่ถูก ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ ใครไลค์ก็ขอให้ได้ vieira เหมือนผมนะ ส่งสมัครใครยิ่งได้สองตัวเลย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ โอ้โห ดีใจ